บ่ให้ไผอีกบ่ให้ไผอีกแล้ว
ฮะ
บ่ปล่อยผู้ใดอีก
บ่มีหลุดไปอีกวะปัว
นี่รุดแล้วเอาเลยเดี๋ยวปูเอาจะเอาก็เข้าเอา
<laughs> ครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮงม่วนชื่นพี่น้อง เอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังครับผมอ่าบรรยากาศครับผม เนาะเดินทางไป พบ ปูพอดีได้พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ถามมาเยอะครับผมเนาะสำหรับแนวทางปู่ไชยวาน งวดประจำวันที่ สิบหกเมษายนเด้อพี่น้องเด้อปูว่า ลี่บ่หันว่าสั่นเนาะเพราะว่าปูว่าเพิ่นเสีย บ่ให้เนาะแต่ก็อดใจบ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อทางช่องไปพ้อพอดีปูว่าจะให้เจ้านี้เจ้าเดียวเนาะสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกครับผมเนาะ ก็ บ่ได้ขึ้นกระดานเนาะกับบังเอิญไปพบปูปูก็เลยเมตตาให้แนวทางมา สำหรับงวดประจำวันที่สิบหก เนาะพี่น้องใครเข้ามาแล้ว เนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกับทางช่องเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งแนวทางของปู่ไชยวานครับผมเนาะ คืองบน้อยห้ามพลาด อ่า ถ้าให้ล่างออกบนถือว่าพลาดครับเนาะแต่ว่าปูให้มาแล้วบนหางเดียวล่างหางเดียว แต่ว่าสิถือใจพ่อแม่พี่น้องบ่ ไปติดตามรับชมรับฟังนำกัน เนาะ อันนี้คือปู่เขียนให้ ที่นี่ที่เดียวครับเนาะ เป็นตัวไหนอย่าพลาดครับผมไปรับชมรับฟังคลิป นำกันครับผมเอาพี่น้อง
ยี่สิบสาม
ไอ้วิทย์เดือนหาก็จะทำบุญเดือนหาไปขึ้นบ้านต้อง
มาติดตามรับชมรับฟังครับผมเนาะ มาเจอแล้วครับผมมาปล่อยมาแล้ว
จะไปขึ้นใช้เดือนหาดิ
ปู่ไชยวานพี่น้องเนาะ
บ่สมมติ อ่าขึ้นใช้เดือนหาบ่ได้มันบ่ดีเด้
งวดประจำวันที่สิบหก
มัน
เมษายนได้พี่น้องเด้อ
ฮ้อนมันไหม มันฮ้อนมันไหมอ่า
เนาะ
ปีนาคน
มันขึ้นขึ้นให้มันชุ่มมันเย็น
เอามาพอปูโดยบังเอิญพี่น้องเนาะ
อ่าก็ต้องการชุ่มมันเย็นเฮาไม่ตั้งไว้จังซั่นก็เป็นที่พักดีแล้ว
สำหรับ งวดนี้
ค่ะปู
อ่าที่พักที่เช่าเฮาไปเฮามาคันเฮาอยากนอนเฮาก็นอน
อืมนั่นเป็นคน
รอติดตามเนาะปูติดเด่นให้ตัวไหนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ว่ากิจการเฮาก็เฮ็ด
ให้บนออก
ไปเลยอืม
ล่างถือว่าผิดครับผมเนาะ
ถ้าเฮา ไปใส่มาใส่มันคำมันเหมือนเฮาก็อยากอยากมานอนก็มานอนใช่ไหมล่ะ
พิจารณาดู
ค่ะ
ดีอันนี้มันจะเฮ็ดจังซั่น
ให้เป็น แนวทางนะพี่น้องเด้อ
อันนี้ลูกหลานเนี่ยเฮาก็ให้เขาไปอยู่ของให้เฮาก็ได้เออผู้หมุนในเฮาใจอ่าเตรียมใจใจ
โอ้เอางวดนี้กลับให้ด้วย
อืม
หืม
อืม ก็บอกหลายเก็บข้อ
<laughs> งวดนี้กลับ
โน่หลายเจ้าก่อน
งวดนี้กลับให้พร้อมได้อพี่น้องเด้อ อืม
ว่าจึงบ่เขียนแล้วเนาะ
เออ ว่าสิว่างมือแล้วล่ะว่าสัตว์เลย
สิว่างมือว่าง
อดบ่ได้
แต่ก็ แต่ก็อดบ่ไหวว่าสั่นพี่น้อง
คันมือคันมือ
เออเน้นให้เลยพี่น้องซับรับสงกรานต์นี่
เออ เออ
เนาะ
ตอนรับสงกรานต์นี่เนี่ย
เออ
หลัง รับสงกรานต์เนี่ยเราไม่เฝ้าออกมาก่อนหมู่
อ้าววงกลมพร้อมบานนี่พี่น้องเอ้ย
คันมาสงกรานต์ก็แขกสิหลายแม่ปู่
อืม
ตอนรับสงกรานต์แล้วมันมา
อืม
อยู่วัดมีสำนีบัตรอยู่วัดลมไส้สำนีบัตร อ่า
<laughs> เออ เอาเอาพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เอาพิจารณาเอาพี่น้อง
เอา
ต่อ
เนาะ
หน้าเอา
ไปเนี่ย ตอนนี้จะไปตั้งชื่อไหมเนี่ย
อืม <laughs>
หลวงปู่พิพิธภัณฑ์ได้บัตร
เออ
หลวงปู่พิพิธภัณฑ์ได้บัตร
เออ
นี่คือกันบ่ของปู่
ว่าล่ะกันต่อไปเนี่ยกันตั้งมาขันมาไม่กันนะ
อันผู้ใดเก่งหาใส่สามตัวนี้นี่
ไอ้เก่งโอ้
อ่า
เอาหามาประกบกู บ่ปู
อืม อันนี้มาตัวหนึ่งสามตัวนี่
อืม
หลวงปู่ลมไส้สิปล่อย
เอ้าเคยเห็นงวดหนึ่งอยู่มาน้ำกันเลยเด้ปูแม่นบ่
โอ้สิว่าง ป่านสิตั้งมาตั้งชื่อไหม
มองมามองมา
เอาไป
แม่นบ่
เปิดประดมประดมไหม
เออประเด็น
ว่าหลวงปู่
อืม
ผลิตภัณฑ์
โอ้ผลิตภัณฑ์
สาม
เนี่ย
เปิดผลิตภัณฑ์
ตัวนี้มาหนึ่งตัว
ชวดโลดปู
ผลิตภัณฑ์ เออ
ปูก็เลยจับชุดนี้มาให้
ฝากข้าวจะ ได้
ให้ให้ใครใครสักกัน
เอาแปดเด็ดแปด
ตัวเดียวกันนั่นละตัวเดียวกันนั่น
ฮะ
ตัวเดียวกันขั้นเฉียวแล้วปู
ละ ขั้นแถวแล้ว
เอาน้ำกัน
โอ้ <laughs> อืม
เออแล้วบอกครบแล้วแต่เพิ่นเนาะ
อ่า
เออตัววัดตัวมันท่าน
เอาพี่น้องเด้อนี่เด้อ
อันสามตัวตัวเดียวกันแล้ว
โอ้
คือแล้วเบิ่งแล้ว
นี่บ่ปัว
เออ
มีแปดมีเก้ามีศูนย์
อ่า
อืม
ตัวเดียวกันนั่นละคือกันอยู่นี่มักอยู่
โอ้แสดงว่า
อืม
อืม ถือมาถือข้างแล้วงานนี่พี่น้อง
เออก็มาแล้วเนาะ
เออ
อ่าตามโป๊ะแล้วแล้วหัน
อ
ประดมื
ม
ใช้สงกรานต์เนาะ
โอ้หน่อยเลยตัวนี้โอ
อืม
เฮ้ย
้หน่อยเลยตัวนี้
ว่างหามัน
ใช้ละแพงมากเลยพ่อแพงเนาะโอ้ย
ว่างหามันหกเจ็ดแปดนี่เลขขึ้นนี่
ครับผม
หกเจ็ดแปดมาตัวหนึ่งมันเลยมาศูนย์เจ็ด
โอ้ อ
แพงมากเลยมือนี่
ื ม
อันนี้แปดเก้าศูนย์นี่มาตัวหนึ่ง
คือมือก็เห็น
ครับผม
มาออกด้วยกันนี่หัน
ไม่ไม่ไม่มาด้วยกัน
อืม
เลยมาโลอัน
หนักตัวเดียวอยู่นี่
คือตั้งต้นนี่ออก
แม่นอยู่เป็น
อืม
แล้วมายกลงไม้
บน
บนด้วย
แล้วก็ไม่เฮ็ดให้พ่อให้ญาติให้โยมเพิ่นได้มา
เอาพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะสำหรับแนวทางปู่ไชยวานงวดนี้ครับผมเนาะ
นอนเด่นนอนหยังไปซั่น ว่าย้อนมันเหมาะโอ้ย้อนมัน
พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทาง
แม่นอยู่
งบน้อยห้ามพลาด
โอ้พูดจะนั่งอยู่
แออัด
ห้าแปดแปดห้าเนาะ
บ่ล่ะ
ต่อ
เขาก็นายโยมนะ
หืม
อันเฮ็ดอัน สังกัดดอกกระทานเฮ็ดอันเฮ็ดนี่นะ
โอ้เอา
ใส่
อันมันอัง
วงกลมด้วยพี่น้อง
ให้บ้านเขามา
สายบุญสายหยังเขาเจ้าก็มาเขาเจ้าปรึกษากับคุณ
เอาวงกลม ห้าแปดเลยพี่น้องเด้อตรงๆครับผมเนาะ
อันนี้เขาก็เฮ็ดไว้ให้ญาติให้โยมเพิ่น
ตรงๆคือชุดเน้นแล้วพี่น้องเนาะแปดห้าเป็นตัวร่องซะ
นอน นะ
เนาะที่แน่ๆก็คือห้าแปด
เรื่องมันก็มาที่ก็สำบายมันจะกวงเห็นดอก
บน
นั่นแหละปู
ห้าบนห้าล่างตัวนี้
ไม่เฮ็ดให้ญาติโยมสนุกก็เลยว่า
อืมหาบนหาล่าง
ปูละปู
ก็จะไม่เฮ็ดให้
อืม
อ่า
ล่างศูนย์ห้าครับ
เลยลดลงมา
อืม
นี่ล่ะ
นั่งพี่ล่ะ
เนาะ
อ่า
ปูสลันกับนั่งสบายแล้ว
ตัวร่องศูนย์สาม
ถ้าเพิ่นมาเพิ่นก็มานอนเด่นพี่เพราะยังมันแรงเย็นดีเด่น
อืม
อืม
เอาพิจารณาเบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยตัวเดินมาตัวหลัง
ให้มาล่าสุดครับผมปู่ไชยวานเนาะ งวดประจำวันที่สิบหก
บ่
นี่นะปู
บ่ให้ไผอีกบ่ให้ไผอีกแล้ว
ฮะ
บ่ปล่อยผู้ใดอีก
บ่มีหลุดไปอีกวะปัว
ไม่รุดแล้วเอาเลยเดี๋ยวปูจะเอาอันจะเอากระเป๋าเอา
<laughs> เออโอ้ บ่ให้ไผอีกว่าซั่นพี่น้องเด้ออืมทางช่องก็ชั่วสิได้เด้อนี่
แบ่งปันเอฟ ซี
สองอื่นก็ว่าให้
อ
เออเอาไปแล้วเฝ้า
ืม อืม
คือพวกเขามาดอกนอนสลากกินแบ่ง
อ่าผู้ใดติดตามในห้างปู่ไชยวานเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นโชคปีใหม่
ปีใหม่
เนาะใส่สงกรานต์เลย เนาะ
อืม
เน็ตเน็ตเม็ดเดียว
แอดว่าจะเขามาหาปูความจะสงกรานต์คนจะหลายก็เลยเฝ้าเขามา
อืม
อืม
ได้ได้แนวทางฝากตอนซั่น
อืม
นะแต่ท่านเนี่ย
อืม
คนมาก้มเอาเนาะ
มาทำบุญ
<laughs>
จ้าปู
เออ
มันทำบุญก็ได้บุญทั้งสิ้นแหละ
โอ้ค่ะ
เออ
อ่า
โอ้ เอาเลขสูตรเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่าปู่
หน่อยๆแขนๆเคียง
โอ้ยตำโพดตำโพดอ่ะเดี๋ยวฟังข่าวน้ำเพิ่นอยู่นี่
ไชยวานเพิ่น อืม
ๆอืม
อืม
เก่งขึ้นไหนเบิ่งคักไปหน้า
อืม เอาบรรยากาศครับผมเนาะ
แต่ว่าเบิ่งคักแล้วว่า
นี่ก็
เอาผ้ามาถูแนวเขาเอง
อืม บรรยากาศได้อพี่น้องเด้อมาขอโศกขอมันปูก็เลยเขียนให้ที่ละเนาะพิจารณาเอา
อืม ค่ะ
เนาะบนห้าแปดล่างศูนย์ห้า
อืม
เอาคันหาบนหาล่างกับยาอะไรงานนี่พี่น้อง
ดีว่าท่าน
เนาะ เออรีบว่าท่าน <laughs> กะมะพอดีเต้เอาธรรมดาครับผมเนาะสัญชาตญาณมันต้องมีเด้
แล้วก็บ่รอดีว่าท่าน
เอ่อนักกล้องกับ ว่าสิมานี่ก็ได้ไม่บ่พอก็ได้ก็ต้องจับกล้องจักหน่อยละ
เออกระทำหน้าที่จังไหม
อ่าแต่ทำทำหน้าที่นะเดี๋ยวจะว่าโอ้ยไล่บ่มีว่าจะว่าอีกละอืม <laughs> เอามากระจัดได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางงวดนี้ครับผมเนาะ
ไปเนี่ย
อ่างบน้อยห้ามพลาดเนาะนี่ก็พูดคำนวณกันบางอย่างง่ายเลยพี่น้องเด้อ
เออข้างล่างท่านใดอยู่
เออ
แข่งเครียดอยู่กำลังแข่งอยู่
เออ
เงียกเงียกไปอันต้องมาเคร่งเครียดว่า
เออ
เออกำลังแข่งเครียดอยู่
<laughs> เออ
นี่เวลาพอดมันลงตัวไป
มาโพพอดีกับ
บ่แล้วสิ
เออสายบุญขี้กัน
สถิติมัน
เฮ้
สถิติ
ปีนี้ให้มัน
เป็นไงพ่อ
ให้ผู้เป็นผู้มาตัดสินไหม
โอ
โอ้
ม้มีมองอยู่
คำนวณว่าเถอะ
เออมันมีมองอยู่ดิ
คำนวณ
อืม
ถูกไปก็ได้บ่แม่นให้ที่หาปานใดนี่
เออ
บ่แม่นว่าอยู่ดีๆสิมาเขียนลงบ่ได้เด้เตี้ย
แต่ว่าว่ามาหาทางอีพ่อดูว่ามันยังคิดว่า
อืม
อืม
บ่มันมีคู่มีบาเลย
บ่แม่นบ่แม่น
เออ ผลเขาสิ
โอ้เอาครับผมเนาะ ก็แอดมินจะมาสรุปให้อีกครั้งเด้อพี่น้องเด้อเอ่อสำหรับในห้างงวดนี้ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนครับผมเนาะปูเขียนให้มาอ่าเลข มาหนึ่งตัวเนาะ นี่คือชุดนี่ชุดบนครับผม มีแปดมีเก้ามีศูนย์ จะไม่มาด้วยกัน เนาะจะมาตัวเดียว ในนี่ผู้ใด มีเลขเด่นเลขอิหยังมาเนาะก็คือจับมาใส่ได้เลยปูวาเนาะ แต่ว่า ปูงวดนี้บนปูให้เด่นแปด เนาะ ให้ห้าแปด ให้กลับพร้อมด้วยพี่น้องเด้อ ห้าแปดแปดห้าแต่ว่าเน้นๆก็คือห้าแปด สำหรับ หลักร้อย ผู้ใด อยากจับตัวใดใส่กะ หามาใส่เด้อพี่น้องเด้อแต่ปูให้มาแค่นี้ งวดนี้ เนาะงวดประจำวันที่สิบหกนี่แหละพี่น้องอันนี้คือชุดบนครับผมห้าแปดแปดห้า ชุดล่างไปนี่พี่น้องชุดล่าง ก็สองหาง เนาะ ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ตัวนี้ไม่ต้องกลับ ล่างเท่านั้น ปูวงกลมให้ศูนย์ห้าเม็ดเดียว มักกะจัดขัดกระพานครับผมเนาะสำหรับแนวทางปู่ไชยวาน เด้อพี่น้องเด้อ ปูว่าให้เอาไปพิจารณา เนาะขอให้มีโชคมีหมานใส่ สงกรานต์ ของ บ้านเฮานี่ เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ครับผมสำหรับแนวทางปู่ไชยวานงวดนี้อย่าพลาดครับผมบนห้าแปดล่างศูนย์ห้างบน้อยห้ามพลาด ใครที่ติดตามแนวทางปู่ไชยวานอยู่ เด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เนาะแล้วก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนรัฐบาลเพิ่น เนาะฝากไว้เป็นแนวทาง งบน้อยห้ามพลาด ให้ล่างออกบนถือว่าพลาดเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางปู่ไชยวานครับอย่าลืม เนาะ ปู ไห่มาแค่นี้ อ่า เอฟ ซี ถามกันเยอะ ขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผมเนาะ อ่าสำหรับใครที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่อง มหาเฮงม่วนซื่น โศกโศกมันหวานใส่สงกรานต์นี่พี่น้องเด้อ ครับผมสวัสดีครับ